สวัสดีครับ จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มข่าวประชาสัมพันธ์ลงเว็บไซต์ของโรงเรียนนะครับ เรามีวิธีการเข้าสู่เมนูการเพิ่มข่าวประชาสัมพันธ์อยู่สองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกจากเมนูด้านซ้ายนะครับ คลิกที่ข่าวประกาศต่างๆนะครับ แล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จากหน้าแรกของหน้าจัดการเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ไปที่ หัวข้อข่าวประกาศต่างๆนะครับ แล้วก็คลิกที่ข่าวประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปกดเพิ่มข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ใส่ หัวข้อเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มรูปภาพลงในระบบแกลเลอรี่ด้วยก็สามารถคลิกเลือกรูปภาพทั้งหมดได้เลยนะครับ Open ได้เลยนะครับ ใส่วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ อ๋อ ใส่รายละเอียดนะครับ ทดสอบใส่ โอเคนะครับ แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อเราเพิ่ม ข่าวประชาสัมพันธ์เสร็จก็จะขึ้น สถานะดังนี้นะครับ เพิ่มข่าวกิจกรรมประกาศสำเร็จนะครับ คลิก เข้าไปดูได้เลยนะครับ อันนี้คือข่าวที่เราเพิ่มล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์นะครับ จากเมนูด้านซ้ายนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุด ดูเว็บไซต์นะครับ อันนี้ที่เราเพิ่งเพิ่มล่าสุดนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะขึ้นข่าวที่เราได้เพิ่มไปเมื่อกี้นะครับ